สวัสดียามเช้านะครับเพื่อนๆใน Rich Happy System หรือว่าใน Nick Food โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเพื่อนๆใน VR1 นะครับ ช่วงเวลานี้นะครับสมาชิกหลายท่านด้วยกันนะครับ300 บวกลบ กำลังเข้ารับฟังในรายการยามเช้านะครับของ VR1 Group ซึ่งมี upline สูงของเราเป็นผู้ควบคุมดำเนินรายการอยู่ครับคุณหมอก้องแล้วก็พี่แอนนี่รวมทั้งวิทยากร upline ของท่านอีกหลายท่านด้วยกัน ตัวอย่างก็คือเช่นคุณหมอต้อยนะครับโค้ชนาริศพารวยในยามเช้าเช่นนี้นะครับ และโค้ชอื่นๆที่มานำเสนอเกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์ทุกเช้าตั้งแต่ 6:30 น.เป็นต้นไปจนถึง 9 นาฬิกา ผมเองนะครับในยามเช้าเช่นนี้อากาศเช่นนี้ยามที่เราจะดื่มกาแฟกันนะครับ ผมก็ต้องจัดทำคลิปขึ้นมาส่วนตัวเช่นเดียวกันนะครับเพื่อจะนำความรู้นะครับที่เรามีอยู่นั้นออกมานำเสนอให้กับเพื่อนๆใน Rich Happy System แล้วก็ downline ทั้งซ้ายทั้งขวาหรือว่าทีมงานทั้งซ้ายทั้งขวาในผังสายงานของผมด้วยนะครับเพื่อจะได้นำข้อมูลยามเช้าเนี่ยครับเอาไปนำเสนอให้กับท่าน เอาไว้ในห้องต่างๆหรืออาจจะขึ้น YouTube นะครับเพื่อที่จะให้เพื่อนๆนั้นได้ติดตามแบบเรียลไทม์ นะครับเพราะฉะนั้นการทำงานของเรานะครับใน Rich Happy System นั้นก็ต้องบอกกันตรงๆเลยนะครับว่าเราทำงานแข่งกับเวลานะครับหรือใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเพราะว่ารายได้ของเรานั้นเป็นรายได้รายวันนะครับเมื่อระบบ Rich Happy System นะครับกำหนดให้เรานั้นมีรายได้รายวันงานของเราจะต้องทำเราก็จะต้องทำทุกทุกวันนะครับหลายท่านอาจจะบอกว่าในหนึ่งอาทิตย์เราถึงจะได้รับโบนัส1ครั้งหรือได้รับผลประโยชน์1ครั้ง ผลงานในแต่ละวันนะครับตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์ พอตกเที่ยงคืนนะครับระบบก็จะทำการรวบรวมผลงานทั้งหมดหรือว่าโบนัสทั้งหมดโอนให้กับสมาชิกอาทิตย์ละ1วันหลายคนก็อาจจะบอกว่าเอ๊ะเราเนี่ยมีรายได้รายอาทิตย์นะจริงๆแล้วรายได้ที่โอนเข้าบัญชีเรานี่นะครับอาทิตย์ละ1ครั้งแต่ผลงานที่เราทำตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์ไม่ว่าจะเวลาไหนก็ช่างนะครับผลงานจะสะสมมาเรื่อยรายได้จะสะสมมาทุกวันทุกวันพอถึงวันอาทิตย์เที่ยงคืนระบบก็คำนวณผลประโยชน์ให้กับสมาชิกทุกท่านนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น งานในระบบ Rich Happy System ก็คือเป็นงานที่เราสามารถสร้างรายได้รายวันนั่นเองนะครับ เรามีรายได้รายเดือนเหมือนกันนะครับ รายได้รายเดือนก็หมายความว่า เราสะสมตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันสิ้นเดือนของทุกๆเดือนนะครับ แล้วบริษัทก็จะมีระบบ ในข้อ 1 ในข้อที่ 5 เราเรียกว่า Matching Bonus นั่นเองนะครับ ผลงานทำตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงสิ้นเดือนนะครับ เมื่อได้ผลงานเท่าไหร่แล้ว ทางบริษัทก็จะนำผลงานตรงนั้นตามระบบ Rich Happy System หรือว่าตามแผนการขายแผนตลาดคำนวณให้กับเราในฐานะที่เป็นสมาชิกนะครับ ทุกวันสิ้นเดือนนั่นเอง ส่วนการโอนเงินเข้าบัญชีเราก็เป็นไปตามระบบที่กำหนดไว้นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับวันที่ 18 มกราคม 2566 โค้ชpd ชี้ช่องรวย ก็ได้มาทำธุรกิจให้ท่านได้เห็นจะๆกันเลยนะครับว่าการทำธุรกิจ โดยใช้ระบบ Rich Happy System นั้นทำอย่างไร นั่นก็หมายความว่าตื่นเช้ามาแน่นอนนะครับ เครื่องดื่มเห็นไหมครับ เช้ามาเราต้องดื่มกาแฟ หลายท่านอาจจะผสม N-Pro หรือมีอาหารอย่างอื่นๆนะครับ ควบคู่กับกาแฟนะครับ ผมเองก็ได้ใช้ในเรื่องของ เนี่ยนะครับอินคาออยล์หยดเข้าไปในกาแฟเลยครับทานด้วย ลักษณะการทำธุรกิจของเราเป็นอย่างนี้นะครับตื่นมาเราบริโภคสินค้า ลักษณะการทำธุรกิจของเราก็เป็นอย่างนี้นะครับ ตื่นมาเราก็บริโภคผลิตภัณฑ์หรือสินค้าของนิกฟู้ด นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอินคาออยล์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ็นโปรหรือผลิตภัณฑ์อื่นๆ แม้แต่เราเข้าห้องน้ำนะครับชำระร่างกายของเราด้วยผลิตภัณฑ์ของนิกฟู้ด เราใช้ผลิตภัณฑ์ไปผลิตภัณฑ์ก็จะสิ้นเปลืองแล้วก็หมดไป แล้วหมดเราก็ซื้อมาใช้ใหม่นะครับ นั่นแหละครับเป็นการทำธุรกิจชนิดที่เรียกว่าทำด้วยตัวเองนะครับเขาเรียกว่าวิถีชีวิตประจำวันของเรานั่นเอง หลายคนก็พูดใช่ไหมครับว่าเรากินเรามีรายได้ เราใช้แล้วเรามีรายได้ นั่นหมายความว่าเราต้องกินต้องใช้ผลิตภัณฑ์ของนิกฟู้ดเท่าที่เราจำเป็นจะต้องกินจะต้องใช้ หรือเท่าที่เรานะครับมีความจำเป็นที่จะต้องซื้อผลิตภัณฑ์นะครับจากนิกฟู้ดเอาไปขายต่ออย่างคนอื่น หรือเราจะต้องแนะนำให้คนอื่นนั้น รู้จักบริษัทนิกฟู้ดรู้จักสินค้าของนิกฟู้ดแล้วซื้อสินค้าของนิกฟู้ดนั้นเอาไปบริโภคหรือเอาไปขายต่อ นี่คือการทำธุรกิจรายวันของเรานะครับ เพราะฉะนั้นในการทำธุรกิจตามระบบ Rich Happy System นั้นไม่ใช่เรื่องยุ่งยากเลยครับ ใครก็ทำได้ ท่านจะทำเวลาไหนก็ได้นะครับ ผมอาจจะตื่นมาช่วงเวลา6โมง7โมงแล้วผมก็มาดื่มกาแฟนะครับ แล้วผมก็ทำกิจวัตรประจำวัน หลายท่านตื่นมาแต่เช้านะครับท่านก็ดื่มน้ำเช้า ยามเที่ยงหรือยามบ่ายช่วงเบรก นั่นก็คือการทำธุรกิจนั่นเองนะครับ โค้ชpdบอกไว้เสมอๆนะครับการทำธุรกิจ Nick Food โดยใช้ระบบ Rich Happy System สามารถทำควบคู่กับงานประจำได้ สามารถทำควบคู่กับวิถีชีวิตประจำวันได้จริงๆนะครับเราไม่ได้ไปแบกไปหามอะไรเรามีโทรศัพท์นะครับเรามีอินเทอร์เน็ตเราก็สามารถขยายธุรกิจได้แล้วนะครับแต่ในส่วนตัวของเรานั้นการทำธุรกิจของเรานั้นแต่ละคนก็ใช้วิถีชีวิตประจำวันของเรานี่นะครับเป็นการดำเนินธุรกิจส่วนตัวหรือว่าส่วนบุคคลเพราะฉะนั้นถ้าว่าใครต้องการที่จะมีรายได้วันละ 15,000 บาทใน 1 รหัสนะครับลองพิจารณาที่โค้ชpdพูดให้ฟังนะครับว่าทุกคนทำได้จริงหรือไม่นะครับผมการันตีเลยครับว่าทุกคนทำได้ถ้าทุกคนนะครับเข้าใจระบบ Rich Happy System และเข้าใจคำพูดที่โค้ชpdชี้ช่องรวยได้นำเสนอไป ส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับเกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์ในเรื่องของการดูแลสุขภาพดูแลความเสื่อมหรือว่าช่วยนะครับทำให้โรคภัยไข้เจ็บที่มีอยู่นะครับหายไปนะครับอาจจะเป็นโรคประจำตัวต่างๆเหล่านี้ท่านก็สามารถนะครับเข้ามาเรียนรู้ที่ upline ของเราคุณหมอกล้องใน VR1 ของเราตั้งแต่ 6:30 นจนถึง 9 นาฬิกาทุกวันนะครับและเวลาเที่ยงก็เป็นงานของหลังบ้านนะครับหรือว่าพาแผนการขายแผนการตลาดหรือว่าแนะนำเทคนิคที่เราจะมีรายได้เร็วเราเรียกว่า 611 รวยล้นฟ้านั่นเองนะครับแล้วก็มีวิทยากรหลักก็ upline ของเราทั้งคู่เลยครับทั้งสามีและภรรยาก็คือคุณหมอกล้องและพี่แอนนี่เป็นผู้ดำเนินรายการทั้งหน้าบ้านและหลังบ้าน หน้าบ้านส่วนมากก็เป็นคุณหมอกล้องถูกไหมครับหลังบ้านก็จะเป็นเรื่องราวของคุณแอนนี่หรือพี่แอนนี่ซึ่งแบ่งงานไว้เรียบร้อย ในยามเย็นหรือยามค่ำนะครับ VR1 ของเราก็มีที่เรียนรู้ที่ทุกท่านจะเชิญคนใหม่เข้ามานะครับเพื่อที่จะศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของธุรกิจ Nick Food โดยใช้ระบบ Rich Happy System ที่เราเรียกว่า OPP นั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าในช่วง 6:30 นจนถึง 3 ทุ่มนั้นเป็นการเปิดโอกาสทางธุรกิจเหมาะสำหรับคนใหม่เหมาะสำหรับคนเก่าที่จะนำพาคนใหม่นั้นเข้ามาเรียนรู้ให้กับทุกท่านได้รับรู้นั่นเองนะครับ ผมเองนะครับเพื่อนๆครับผมมีความรู้สึกว่าเข้ามาอยู่ใน VR1 แล้วนี่นะครับ เรามีเครื่องมือในการทำงานครบครันในเรื่องของวิถีชีวิตนักธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายหลายชั้นมีความรู้สึกอย่างนี้อย่างไรครับอันดับแรกเลยนะครับเราดูครับว่าบริษัท Nick Food เนี่ย นะครับเขามีโรงงานเป็นของตนเองเขาผลิตสินค้าด้วยตัวเองนะครับและเขาก็มีระบบ Rich Happy System ที่เขาจะแบ่งผลประโยชน์หรือแบ่งกำไรที่เราอยู่ฝ่ายการตลาดได้จัดจำหน่ายออกไป นะครับเมื่อเราจัดจำหน่ายออกไปแล้วบริษัทก็มีกำไรเขาก็แบ่งกำไรให้เราตั้งแต่ข้อ 1 จนถึงข้อ 5 นี่คือความพร้อมในเรื่องของบริษัท สินค้าก็มีคุณภาพคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไป แผนการขายแผนการตลาดก็ยุติธรรมนะครับ แบ่งให้เรานั้นเป็นเนื้อเป็นน้ำเลยนะครับ หรือว่าแบ่งให้นั้นนะครับเป็นกอบเป็นกำสามารถที่จะ ทำธุรกิจ อย่างมืออาชีพได้ หรือสามารถที่จะทำธุรกิจนี้เป็นอาชีพหลักได้ เหมือนกับ upline ของเราและผู้นำหลายๆท่านนะครับใน VR1 นั่นเองนะครับ นี่คือความพร้อมอันดับหนึ่ง อันดับที่2ครับเพื่อนๆ ระบบการทำงานนั้นนะครับ ในเรื่องของธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายหลายชั้น เป็นธุรกิจที่นะครับไม่มีการโฆษณาประชาสัมพันธ์ ระบบทุนนิยมนะครับ ระบบทุนนิยมต้องลงทุนนะครับในการโฆษณาประชาสัมพันธ์ หรือบางคนนะครับก็จะขายผ่านออนไลน์นะครับหรือเรียกว่าอีคอมเมิร์ซก็ต้องมีการยิง ad การยิง ad ก็คือการโฆษณานั่นเองครับต้องลงทุนสูง แต่ในที่นี้นะครับเราลงทุนไม่สูงนะครับเพื่อนๆ เราลงทุนอันดับแรกเลยนะครับ375 บาท อันนี้หมายความว่าเราก็เปิดโค้ดสมบูรณ์แบบ ส่วนเรื่องของโลจิสติกค่าขนส่งให้แยกออกต่างหากกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็มีทีมนะครับที่จะนำเสนอนะครับอย่างเป็นระบบทุกวัน นะครับไม่มีขาดตกบกพร่องเท่าที่ผมได้มาร่วมงานกับ VR1 นะครับนี่แหละครับความพร้อมตรงนี้สำคัญมาก เราจะประสบความสำเร็จ เราจะมีรายได้หรือไม่มีรายได้นะครับเพื่อนๆทุกคนก็คงจะทราบดีนะครับว่าการทำงานแบบนี้แหละครับที่จะช่วยขับเคลื่อนธุรกิจของเราให้เจริญเติบโต แล้วเราก็สามารถสร้างรายได้รายวันนะครับวันละ 15,000 บาทต่อ 1 รหัสนะครับเป็นอย่างน้อยนะครับหากว่าตามระบบ Rich Happy System 611 รวยล้นฟ้าที่ upline ของเราคุณหมอกล้องได้กำหนดไว้ นั่นก็หมายความว่าคุณหมอกล้องต้องการจะให้เรานะครับมีรายได้หลักล้านเข้าไปใน 1 คนนะครับใช้กลยุทธ์ใช้วิธีการเราเรียกว่าสูตรสำเร็จ 611 รวยล้นฟ้านั่นเองนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นทุกอย่างเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับรออย่างเดียวเท่านั้นเองครับว่าเรานั้นพร้อมหรือไม่กลยุทธ์ในการทำธุรกิจของ VR1 นะครับเป็นการทำธุรกิจ โดยใช้ระบบการทำงานอย่างมืออาชีพนะครับรองรับสำหรับคนที่ต้องการทำธุรกิจโดยที่นะครับแต่ละคนไม่ต้องกังวลใจว่านะครับ upline ของเราจะทำหรือไม่ทำนี่คือการทำงานการรับผิดชอบของผู้นำที่ถูกต้องที่สุดในฐานะที่ผมผ่านธุรกิจนี้มายาวนานนะครับผมรู้ว่าในที่แห่งใดที่เราควรจะเข้าไปร่วมกิจกรรมและทำธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายหลายชั้นเพราะฉะนั้นใน Nick Food หรือว่าการใช้ระบบ Rich Happy System ที่อยู่ในกลุ่มของ VR1 หรือ VR1 Group นั้นเป็นสถานที่แห่งหนึ่งเราสามารถที่จะคาดหวังได้ว่าเราจะมีรายได้อย่างแน่นอนและจำนวนมากพอตามที่เราต้องการนะครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับ 18 เมษายน 2566 โค้ชpdชี้ช่องรวยคงจะจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เน้นข้อสำคัญในการปิดท้ายรายการนะครับ ก็คือว่าเราทำธุรกิจด้วยตัวเองก็คือบริโภคสินค้าของ Nick Food นะครับ และแนะนำคนอื่นมาบริโภคสินค้าของ Nick Food เหมือนเรา ส่วนการบริโภคสินค้านั้นจะมุ่งเน้นไปในเรื่องของบำรุงร่างกาย หรือนะครับเข้าไปช่วยบำบัดรักษานะครับ ส่งเสริมให้ร่างกายแข็งแรงกำจัดโรคประจำตัวหรือโรคอื่นๆ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นธุรกิจนี้ยิ่งทำสุขภาพยิ่งดี ยิ่งทำยิ่งมีรายได้ ถ้าคุณเข้าใจระบบ Rich Happy System และสำคัญที่สุดในการจะขับเคลื่อนธุรกิจ ถ้าคุณอยู่ใน VR1 Group นะครับ พบกับผมใหม่นะครับ พรุ่งนี้วันที่ 19 เมษายน 2566 สำหรับวันนี้โค้ชpdชี้ช่องรวยจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ